สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับพบกับผมอีกแล้วนะครับนายดาเบกนะครับวันนี้เนี่ยผมก็จะมาเล่นรหัสของผมนั่นเองนะครับนะที่ผมไม่ได้เข้ามาเล่นโคตรนานนะครับนะก็รหัสผมนะครับจะมีโอเด้งที่สุ่มไว้ตั้งแต่นานแสนนานมาแล้วนะครับเป็นเลเวลแปดสิบ boost แค่หนึ่งเพราะว่าผมไม่ได้เข้าเล่นเลยนั่นเองนะครับแล้วก็วันนี้นะครับผมก็จะมาเล่นโอเด้งนี่แหละนะครับนะเพราะว่าตัวละครของมันเนี่ยมีความน่าสนใจมากๆเลยนั่นเองนะครับด้วยความที่ว่าตัวละครของโอเด้งเนี่ยมันมีการตายไม่อยู่ในธงนั่นเองนะครับนะมันจะเลื่อนเหลือหนึ่งแล้วมันจะไม่ตายไม่อยู่ในธงไม่ว่าจะยังไงก็ตามมันจะไม่ตายไม่อยู่ในธงเอาง่ายๆมันแทบจะเป็นอมตะไม่อยู่ในธงนั่นเองนะครับนะ skill ของโอเด้งนะครับก็จะเป็น skill damage นะครับ skill แรกเป็นเป็น skill damage สองสองรอบนะครับก็คือตอนที่พุ่งเข้าไปแล้วก็ตอนที่ฟันนะครับนะแล้วก็จะไม่เสียการทรงตัวก็คือจะไม่ล้มนะครับเวลาเราฟันหรือว่าใช้ skill หนึ่งเสร็จนะครับ skill ที่สองก็จะเป็น skill ตัดเลือดนะครับที่ไม่ไม่สามารถฟื้นฟูได้นะครับเป็นระยะเวลา สิบห้า วินาทีนั่นเองนะครับนะก็พวกคุณสมบัติอะไรอย่างนี้ผมขอไม่ลงลึกกันเพราะว่ารู้สึกว่าตัวละครนี้มันมานานแล้วนะครับแล้วท่านผู้ชมก็อาจจะรู้ความสามารถของมันหมดแล้วนะครับแต่วันนี้ผมก็จะเอาลองมาเล่นดูว่ามันยังเล่นได้หรือเปล่านะครับนะใน rank A ลบอาจจะสงสัยว่าเอ้ย rank A ลบมันจะต่ำไปหรือเปล่ามันจะมันจะเจอแต่คนอ่อนๆไปหรือเปล่าก็อย่างที่ว่าแหละครับมันมันเจอคนแบบไม่ได้เก่งมากของพอๆกับเราซึ่งดูของผมสิครับดูดูตัวละครผมสิ sup ผมมีแค่เก้าสิบสามนะครับแล้ว boost ก็มีแค่ boost หนึ่งเวลก็แปดสิบ sup tag อะไรก็ไม่มีนะครับเหรียญก็แบบเหรียญแบบเหรียญลูฟี่เฉยๆนะครับนะเป็น tag ที่แบบไม่ได้ไม่ได้แบบไม่ได้เป็น support ความเก่งของโอเด้งคือความเก่งของโอเด้งคือจะแนะนำให้ใส่ tag ที่แบบเพิ่มความเสียหายเมื่ออยู่ในธงนะครับย้ำว่าอยู่ในธงศัตรูก็ได้หรือว่าธงอะไรก็ได้นะครับนะเพราะว่าถ้าโอเด้งเนี่ยมันอยู่ในธงนะครับมันก็จะเก่งขึ้นแล้วมันถ้ามันมีความสามารถในการเพิ่มพลังโจมตีเมื่ออยู่ในธงเนี่ยมันก็ทำให้โอเด้งฟันแรงขึ้นด้วยนะครับนะอันนี้ก็จะเป็นแบบผมเพิ่มพลังโจมตี เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับนะเดี๋ยวมาดู tag อันนี้เป็นคุณสมบัติ tag นะผมเอาโจมตีหมดเลยนะครับทุกช่องนะครับนะแล้วก็เป็นเพิ่มพลังป้องกันเมื่อเป็นกลุ่มหมวกฟางแต่โอเด้งมันไม่ใช่กลุ่มหมวกฟางไง <laughs> มันก็เลยใช้ไม่ได้นะครับนะเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับเราตัดเข้าสู่ในเกมดีกว่าเลยนะครับไปเลยครับ let's go โอเคเจอ stage แล้วครับเป็น stage เดรสโรซ่านะครับนะก็วิธีการเล่นโอเด้งเบื้องต้นนะครับที่ผมไปลองเล่นมาหนึ่งวันเต็มๆนะครับผมรู้สึกว่าการที่เอาโอเด้งเนี่ยไปแบบเฝ้าธงตรงกลางหรือว่าเฝ้าแบบไปแบบยืนแช่ในธงบ้านฝั่งตรงข้ามเนี่ยจะเป็นอะไรที่ค่อนข้างน่าปวดหัวแล้วก็ค่อนข้างที่จะแบบ <laughs> น่ารำคาญสำหรับฝั่งตรงข้ามนะครับเพราะว่าตัวเรามันแบบมันมันไม่แทบมันจะไม่ตายเลยนะครับอยู่ในธงนะเราก็ทำตัวแบบน่ารำคาญเข้าไว้ครับอย่างเช่นแบบยืนแช่ตรงกลางเวลาเราสู้กับใครนะครับผมก็แนะนำให้แดดเข้าไปตรงธงนะครับแล้วก็พยายามอย่าออกนอกธงนะครับเพราะว่าตัวเรานี่บางบางนะครับถ้าของไม่แน่นจริงนี่คือโดนสีดำหรือว่าพวกโรเจอร์อะไรนี่ซัดเปี้ยงเดียวก็ตายแล้วนะครับนะโอเค ฝั่งนู้นมีนิกะแล้วก็เป็นโอ้โหแมงโลสามเลยเหรอ โอเคครับ คุณสมบัติของโอเด้งนะครับก็เออ มันไม่อยู่ในธงใช่ไหมมันไม่จำกัดว่าต้องธงใครนะครับเออ เฮ้ยราชาเนปจูนจะเกินไปละเฮ้ยแล้วทีมผมมันไม่มากันธงเลยเหรอ โอเคผมน่าจะต้องไปบ้านมันนะครับ แล้วก็เปิดด้วย skill หนึ่งไปก่อนหนึ่งที โอเคเจ็บๆเดี๋ยวเดี๋ยวลอมลุกมาครับไอ้ลูฟี่ตัวนี้ ฮึบโอเค dash skill ไปหนึ่งทีเออโอ้โหเกือบตายแต่ดีครับเราได้ kill ฟรีมาหนึ่ง kill เลยเนปจูนมันกลางอาณาเขต ฮึบมันกลางอาณาเขตเออโอ้โหมันผลักออกนะแต่ไม่เป็นไรครับตอนเราล้มเราไม่โดน damage นะแล้วก็ dash เข้าไปในธงครับฟันฟันฟันออกไปออกไป โอเด้งอยู่นอกธงจะดีเหรออือโอเคตายครับ <laughs> ผมบอกแล้วว่าโอเด้งไม่อยู่นอกธงมันบางบางนะครับเอ้าเรียบร้อยโอเด้งมันเป็นสีขาวด้วยครับมันชนะทางทุกสีนะครับยกเว้นสีดำนะยกเว้นสีดำเข้าใจเป้าเรียบร้อยครับหนวดขาวที่ว่าแน่ก็ยังโดนดาบผมดาบเดียวหาย โอเคครับเราอยู่ในธงเข้าไว้ เราเป็นสายหมัดครับเรามีหน้าที่ ต่อยตีอย่างเดียว พวกดึงธงอะไรให้สายวิ่งเขาดึงไปนะครับ อันนี้เรารอครับรอมีคนมาท้าชิง รอมีคนมาท้าชิงนิกะดูแบบนิกะจะมายังไงนิกะนิกะเอามัน dash ทำไมวะ dash ไปแล้วก็โดน เออเนปจูนเนปจูนเนปจูนอึ๊บโอเคเราไปธงบ้านมันดีกว่า เราอยู่ธงกลางไปแล้วมันน่าเบื่อครับไม่มีคนมาสู้กับเราสักทีดึงธงกลางไปเลยฮะเอ้ยไม่ใช่ดึงธงกลางดึงธงบ้าน แล้วมันจะไปดึงธงตรงนู้นอ่ะไม่เป็นไรครับเดี๋ยวรอมันมันเกิดมาเดี๋ยวมันก็ต้องใส่กับเราอยู่ดีครับ ขอแค่เพื่อนเราจะฆ่ามันได้หรือเปล่าเฮ้ยดูดูทรงเพื่อนเราเพื่อนเพื่อนเราไม่ฆ่ามันสักทีโอเคมีตัวตายแล้วครับตัวหนึ่งมันเกิดมามันต้องใส่กับเราแน่นอน โอเคมันมาแล้วตามคาดอุ้ย stun เลยเหรอ เจ็บโอ้โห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  skill แม่งแรงซะด้วยอือหือ stun รัวๆเลยไม่เป็นไรครับเรายืนชิดขอบ <laughs> โอ้ยขอบธงมันก็มิดมิดดักมิดแบบมิดฐานยืนพอดีเลยโอ้ยโอ้ยโอ้ย ผมนี่ผม skill เดียวไปมันก็จะตายแล้วนะแล้วผม skill สองยัดต่ออีกรอบก็ตุยสิฮาฟ โอเคฟันฟันผมโดนผมยอมโดนเคาน์เตอร์เลยอะเอาเด <laughs> มาเลยฟันเข้าไปหนึ่งทีสองทีอุ้ยอุ้ยอู้กระเด็นมาถึงนี่เลยสวยแล้วสวยแล้วสวยแล้ว ต้องหาผมต้องหาผมต้องหาที่อยู่ต้องหาที่อยู่เออหักตาย <laughs> โอเด้งแม่งฟันแบบกระเด็นโอ้โหโอเด้งเวลร้อยบูสองใส่เต็มขนาดนี้โอเคผมเอาโซโลมาแก้ต่างแป๊บนึง โซโลเร็วๆเลยนิกามันดึงธงอยู่ทันไหมทันอยู่มั้ง สายฟ้าปลาสายฟ้าใส่ใครลูฟี่ ไปครับตั้งเคาน์เตอร์แล้วเราก็ฟันเข้าไปมีใครตายมาด้วยไม่มีเลย แต่ไม่มีโรเจอร์ไม่เป็นไรครับโอเคโอเด้งมันพยายามจะอยู่ในธงนะแล้วก็ตีตีให้มันออกไปครับ ตีตีให้มันออกไป มันน่าจะ dash เข้ามาครับตอนนี้เราก็กันธงเข้าไปเออเออเออ โอเคครับกันไว้กันไว้โอเคเพื่อนเราดึงฝั่งโน้นแล้วให้มันให้ให้ฝั่งโน้นมันดึงไปเลยครับยังไงเราก็เอ้า ตรงกลางไม่มีคนกันโอเคยังทันอยู่ยังทันอยู่ <laughs> เสียวนิดชีวิตนี่คือแบบตื่นเต้นมีความตื่นเต้นตลอดเวลาเราไปดูเกมต่อไปกันเลยดีกว่านะครับ let's go มาเจอด่านเป็น stage มนุษย์เงือกแล้วโอ้โหด่านต่อมาก็เปลี่ยนด่านให้เลยจะได้เปลี่ยนบรรยากาศบ้างมาฮะ ฝั่งโน้นไม่มีสีดำแต่มีแชงโอเคเราน่าจะเหนื่อยพอตัวนะครับแต่ไม่เป็นไร <laughs> ยังไง base base stat เลือดของเราก็อยู่ที่หนึ่ง <laughs> ปกติเลือดเราก็ไม่ไม่เอ่อจะเลือดลดยังไงเราก็ไม่ไม่ไม่มีผลกระทบอยู่แล้วนะครับเพราะว่าเราเลือดเหลือหนึ่งตลอดเวลาอยู่แล้ว <laughs> ด้วยความที่ว่าเราของนี่น้อยน้อยนะครับนะ boost ก็แค่ boost หนึ่ง แต่ฟันแบบตัวชนะทางก็ยังฟันแรงอยู่นะครับ โอ้ฝั่งนู้นนี่ของแน่นซะด้วยไงโซโลไปเลยฮะเดี๋ยวรอลูฟี่มี Snake Man ช่วงนี้ยังมีคนเล่น Snake Man อยู่เลยนะ <laughs> Snake Man ผมรู้สึกว่ามันมันแบบ perfect dodge ง่ายง่ายหมดแล้วนะครับคือว่าคนส่วนใหญ่เขาก็ perfect dodge กันเป็นหมดแล้วนะ Snake Man เนี่ย Ready Battle Start ไปเลยครับ ไม่มีสายโล่ซะด้วยทีมเรานี่หมัดล้วนเลยอ่ะโอเคให้เขาให้เขาดึงธงไปนะครับ ธงบงธงบ้านธงตรงนี้เราไม่ดึงเออเราดึงหน่อยดีกว่า <laughs> เราปล่อยเขาเอ่อดึงธงตรงกลางไปเลยครับ เราไม่รีบเราลงมาโอเคปล่อยเขาดึงครับ รอเขาดึงเสร็จแล้วเราจะใส่เลยนะ ฮึบแล้วเราก็ฟัดเข้าไปเลยโอเคเดินเดินเข้าตรงต่ออุ้ยโอ้โหโรเจอร์แม่งเคลียร์ทางซะแรงเลยนะฮะฟาดทีเดียวนี่คือหายเกลี้ยง เอาโอ้โหโดนสเน็กแมน <laughs> เล่นแล้วหนึ่งแล้ว เดี๋ยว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 ผมขอกลับเข้าไปคืนก่อน โอเคกลับเข้าไปคืนแล้วครับตอนนี้เราอยู่ใน safe zone แล้ว skill สองยัดไปเลยฝับเรียบร้อยได้มาหนึ่ง kill แบบฟรีๆ ตอนนี้มีใครจะมาคิลเลอร์ไอคิลเลอร์นี่ระวังไว้นะครับ skill สองเออโอ้โหใครวะ เดี๋ยวเดี๋ยวผมโดนอะไรตีวะเมื่อกี้ <laughs> ผมต้องเดินเข้าไป perfect dodge หนึ่งทีฟันโซโลเข้าไป ฟันฟันเคาน์เตอร์มาเลยเคาน์เตอร์มาเลยผมไม่กลัวโอ้โหโอ้โห โดน skill เยอะเหมือนกันเนี่ยไอ้ skill วงล้อไอ้อันนี้ของคิลเลอร์นะครับมันจะสามารถผลักเราออกจากธงได้นะ ก็ค่อนข้างที่จะน่ากลัวเราอาจจะต้องระวังไว้ยังไงยังไงคิลเลอร์ยังไง ฟันโอเคอย่าไปออกจากธงครับอย่าไปออกจากธง อย่าไปออกจากโอ้โหยังอยู่ยังอยู่ผมยังแข็งอยู่ผมยังแข็งอยู่มาซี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 ผมยังแข็งอยู่ ลอมลุกขึ้นมาครับลอมลุกขึ้นมาแล้วเราก็ไปเลยครับโทเกนโทสึกะเอาตาย <laughs> สงสัยแบบปาดเข้าไปปุ๊บแล้วมันอยู่นอกธงแล้วโดนฟันส่วนพอดีมาเลยครับเดี๋ยวเราเอาโซโลมาแก้มาแก้มาแก้ตัวโซโล เร็วเลย มันมันจะได้ธงผมไปแล้วโอ้ตรงกลางไม่นะธงผมอุตส่าห์ยืนมาเป็นร้อยปีพันปีหมื่นปีทันอยู่ครับทันอยู่ทันอยู่โอเคโอเคผมน่าจะต้องช่วยตรงนี้ก่อนเออไปป่าลัดคิวเพื่อนมา แต่ตรงนี้ตรงกลางมันจะดึงแล้วมันจะดึงแล้วทันไหมนี่ ทันอยู่ทันอยู่ทันอยู่ครับฟันฟันฟันโดนเรียบร้อยหลับให้สนิท หลับให้สบุย อะไรแฉงเออเอ้าโดนไหมเนี่ย ไม่โดนได้มั้งนั่นอ่ะ ฮึบ โอ้โหแชงลุมแชง <laughs> ศึกสงครามแชงลุมแชงนี่กะเอาผมเอาได้แชงด้วยเหรอ <laughs> ผมตั้งใจจะฟันนิกะผมไม่ได้จะตั้งใจจะฟันแชง ฟันไปดิอุ้ยอุ้ยอุ้ยเรื่อยเรื่อยเรื่อย ใจเย็นๆนะได้ทุกคนนะได้ทุกคนนะ killer โอ้โหไม่ไม่สามารถดึงธงได้ซะด้วยมันใบ้การดึงธงของผม เออหลบมาแต่ผมยังตีได้อยู่ อุ้ยสเน็กแมนสเน็กแมนเออเอออุ้ยอุ้ยผมแดนไม่ได้ แต่ผมล้ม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 ผมต้องเคาน์เตอร์อึ๊บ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 แล้วก็ฟันได้มาหนึ่งตัว ยังไงต่อโนดำไปหนึ่งแผลเอาไม่โดนเหรอ ฟันแล้วก็ฟันไปเลย อึ๊บหลบได้ปะอึ๊บอึ๊บอึ๊บนี่ไงแรงแรงแรงไอ้น้องพี่แรง อย่านะแชงสิบวิแล้วใครจะดึงใครจะดึงผมอยู่ในธงนี้แหละผมอยู่อย่างนี้ตลอดไปไม่มีใครเอาผมออกไปได้ผมห่วงธงมากๆคือออกแบบตอนนี้คือออกแบบโอเด้งให้มันเป็นสายโลกก็ได้แล้ว <laughs> ไม่ต้องให้มันเป็นสายหมัดหรอกนะครับแม่งแต่แต่คือแต่คืออย่าอย่าหาว่ามันนะครับมัน skill แรงพอตัวนะโอเด้งนะ โอเคเกมนี้ก็ชนะไปแบบชิวๆไม่ชิวเท่าไหร่นะครับ <laughs> ช่วงต้นเกมก็มีหวั่นๆบ้างตอนที่โอเด้งเราตายนะครับแต่ก็ยังชนะมาได้นะครับไปดูเกมต่อไปกันเลยดีกว่านะครับไปเลย let's go และเจอด่านแล้วครับท่านผู้ชมฮะโอ้โหฝั่งนู้นก็ยังไม่มีสีดำเหมือนเคยดูเหมือนว่าแรงระดับนี้เขาจะไม่มีสีดำออกมาเพ่นพ่านนะครับนอกจากไอ้พวกแบบรถแรงมาเล่นนะไอ้พวกสเบิร์ฟเออไอ้พวกเอาโรเจอร์แบบอะไรมาเก็บลงเก็บเหรียญทำของนู่นนี่นั่นนะครับ อาอาจจะเจอบ้างบางครั้งนะครับแต่ก็ส่วนใหญ่ก็คงจะไม่เจอนะครับนะโอเคก็ยังถือว่าเล่นได้อยู่นะครับพลังฝั่งนู้นแสนหนึ่ง มีอาคาเหรอผมไม่ได้กลัวอาคาสิคือเอาง่ายๆนะใครก็ได้อะขอแค่ผมอยู่ในธงอะอืม <laughs> ยกเว้นพวกสีดำโรเจอร์นะไม่เอานะครับเลลี่ยังไหวอยู่เรายังไหวอยู่เลลี่นะครับแต่โรเจอร์ไม่เอานะครับแม่ง เกินไปนะครับ <laughs> ผมบอกได้เลยว่าเกินไปมา ready แล้ว battle start เลยฮะ เราต้องรีบไปตรงกลางให้ไวๆดูเหมือนว่าฝั่งนู้นจะมีโอ้โหโอ้โหมันวิ่งมาแต่ไกล <laughs> ผมก็เลยจะบอกว่าฝั่งนู้นมีสายวิ่งที่วิ่งเร็วมากนั่นคือแฮนค็อก แฮนค็อกโอเคผมดึงได้ก่อนแต่มันวิ่งไวขนาดนั้นแล้วทำไมวิ่งมาช้ากว่าผมวะมาผมจะไม่ skill โอ้โห กำลังจะบอกว่ากูจะไม่ skill ออกเฮ้ยจะติดไฟตายนอกธงไม่ได้นะเฮ้ยมา skill สองเข้าไปเลยแล้วก็ขอ dash เข้าธงหน่อยแล้วก็เออเออนึกว่าจะตายซะแล้วอะ เจ็บเหมือนกันนะเนี่ยอะไรมาดงมา dash เออโอ้โหนี่ไงแข็งแข็งเลยโอ้แคนดี้เมเดนเออโอ้โหเล่นเหลือหนึ่งดีนะไม่ติดไฟอยู่ถ้าติดไฟนี่คือตายนอกธงเลยนะฮะ ฟันออกฟันออกอุ้ยไม่โอ้โหผมโดนหนวดดำตีบถีบออกธง เสียท่าจนได้ไม่เงยไม่น่าเลย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาโซเอาโซโลมาแก้เอาโซโลมาแก้ตัวหน่อย รีบเอาโซโลไปเล่นแล้วรีบตุยครับเราจะได้เล่น <laughs> จะได้เล่นโอเด้งผมอยากเล่นโอเด้งไม่ได้อยากเล่นโซโลตอนนี้ ไปธงกลางครับไปธงกลาง ลงมาเอาละไอ้พวกไหนมันเก่งมันเก๋าดาหน้าเข้ามาให้หมดแล้วแล้วก็ฟันเข้าไปเลย อ้าวล้มหมดเลยล้มหมดเลยคราวนี้ มาดงมามาดงมาดูดเลยเพื่อนโดนไป มันอึดเหมือนกันนะเนี่ย โอ้โอ้อะไรเพื่อนอะไรเพื่อนเออโอ้โห นี่ไงมันก็แรงพอตัวโอ้โหนี่ไง <laughs> นี่กาผมแรงกว่านี่กาผมแบบให้ตีนเดียวอุ้ยอุ้ยโอ้โหโอเคโอเด้งมันแรง โอเด้งเวลร้อยอือหือนี่พวกมึงจะเวลร้อยกันเยอะเกินไป มันก็เกินไปนะบางทีอ่ะไปเลยอุ้ยอุ้ยตรงตรงนั้นเพื่อที่ธงผมกำลังโดนดึง ทันไม่ได้เออไม่มีคนกันธงเลยเฮ้ยไม่มีคนกันธงเลยเฮ้ยแล้วเปิดด้วย skill หนึ่งไปหนึ่งทีอุ้ยมัน perfect dodge โอ้โหมันแข็งเลยผมนี่แข็งเลยตายแล้วโอ้โหแข็งอีกแข็งอีกเอ้ยเฮ้ยมันจะเตะผมตายนอกธงตายแล้ว <laughs> ไม่เงยเห็นเขาแม่งแบบแม่งแข็งผมแล้วผมแบบ มันมันเตะแล้วตัวผมมันเลื่อนใช่ไหมแล้วทีนี้มันเลื่อนออกนอกธงโอ้ตายแล้วสวยแล้ววิ่ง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 ไปวิ่งไป โอเคยังกันได้อยู่แต่ตอนนี้ธงธงน้อยกว่าธงน้อยกว่า เราต้องลงไปด้านล่างครับรีบดึงรีบดึงรีบดึง ตั้งเคาน์เตอร์ครับโอ้โหแล้วเคาน์เตอร์เสร็จปุ๊บกูแข่งทั้งทีมเลยแชงดึงสิเพื่อนเออยืนตั้งตั้งสองตัวรอเลยเพื่อนเออ ไอ้คาตาคุริมาช่วยกันดึงก่อนมาช่วยกันเออมันไปนู่นแล้วเออช่างแม่งแล้วกันนะ <laughs> มาเลยตรงนี้ผมกันอยู่ เอ้านั่นไงมันมันดูเหมือนมันจะไปแบบถ่วงเวลาถ่วงเวลามันลงมาแล้วผมก็ปาดสวนเลย เฮ้ยไม่โดนมาอ่ะจ๊บปั๊บ โอ้โหโอ้โหแล้ว skill แรงซะด้วยไง ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวผมปาดออกฟันออกไป อุ้ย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 อย่าลืมนะครับว่านี่ไม่ใช่ไม่ใช่โอเด้ง <laughs> มันไม่ได้มันไม่ได้มีอมตะเนี่ยอมตะตอนอยู่ในธงเด้ออุ้ยมันจะมีตัวไปดึงโอเค นามิผมยังอยู่ดีโอ้ ตายแล้วสิบวิจะทันไหมเนี่ยโอ้โหแล้วโอเด้งมันอยู่ด้วยโอเคเพื่อนเราเยอะอยู่ครับตรงกลาง มีฮอกมึง <laughs> มาเดินเลยแถวบ้านเพื่อนรีบๆเลยเพื่อน ไป เราต้องรีบไปแล้วลงสี่วิทันอยู่ไหมไอ้ไอ้มันนั่นมันไอ้นั่นมันจะดึงไอ้นั่นมันจะดึงเอออย่ามาดึงอย่ามาดึงโอ้โหทันพอดีเลยนะครับแม่ ไม่น่าเชื่อแต่เกมนี้ก็ชนะมาแบบบุดหวิดแล้วครับเพื่อนแบกบอกเลยทรงนี้ <laughs> ไม่ได้เพื่อนแบกเมื่อกี้นี่คือเพ่ไปเลี้ยวนะครับนะ โอเคครับสำหรับคลิปนี้นะก็ต้องขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะเป็นกำลังใจต่อไปกันด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ see you again next video นะครับสวัสดีครับผมก็ยังถือว่าตัวเจ้าโอเด้งมันก็ยังเก่งแล้วมันก็เก่งมากๆสำหรับคนที่ปั้นมันเป็นตัว main นะครับนะสำหรับใครที่ยังลังเลว่าจะปั้นโอเด้งดีไหมนู่นนี่นั่นผมรู้สึกว่าถ้าคุณชอบตัวที่มันแรงๆแล้วมันก็สามารถเฝ้าธงได้เนี่ยผมแนะนำเลยนะครับโอเด้งสามารถปั้นมาเล่นได้แต่ถ้ามี เอ็กซ์ ตัวอื่นก็ลองปั้น อี เอ็กซ์ ตัวอื่นมาเล่นก่อนก็ได้แล้วค่อยเอาตัวโอเด้งเป็นตัวรองนะครับนะสำหรับวันนี้ผมลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ